ขนมจีบอีหยกจ้า ขนมจีบอีหยกหอเจี๊ยอร่อยอร่อยนะ
อีโยสวัสดีครับ
อ่าอาตี
เอา
วันนี้อาตีเอาเท่าไหร่
เอาหนึ่งร้อยเลย
ร้อยบาทหรอ
เอาร้อยลูกเลยอีสองร้อยบาท
วันนี้อาตีใจดีนะ เลี้ยงคงงางด้วยขนมจีบอาอีเลย
โอ
เดี๋ยวอีไป้ส่งโรงงานฮะ ดีนะ
ได้เลยครับอี
ฮอฮอใจเสียนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวอีไปส่งให้นะ
ตรงนู้นเลยนะ ข้างหลังโรงงานเลยนะอี
ใจเสียใจเสีย
เดี๋ยวผมจ่ายที่นู่นนะ
เจ๊ก เนาะ ซา สี่โง ลัก ชิบ ปอย เก่าจับ หอเจียอา ยีจับ ซาจับ อืมอองตองอีกไปไหนนะ ไม่มาช่วยหมาม่าสักที
มา มันหมดแล้ว
อ้ยา อาหมวยเล็ก อันเนี้ยไปเอาบะช่อมาใหม่ปะ
โอ้ยมา มันหมดแล้วไม่มีแล้ว
อาเฮียเสีย อีสั่งร้อยลูกอะอีจะไปเลี้ยงคงงางถ้าเรามีไม่ครบอะอีไม่เอาเลยนะอาหมวย
โอ้ยมา ไม่เป็นไรหรอก งั้นหนูเอาไปล้างเอาไปทิ้งก่อนนะมา
อ่ะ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 โคโคเกียนะ
อ๋อ
เดินดีๆนะอาหมวย
อ๋อ
ทำไงลีวะเนี่ย มันมีไม่ถึงร้อยอ่ะ ฮะ ใช้ได้เปล่าวะ มันก็เหมือนหมูอยู่นะถ้ามันไปไปแช่น้ำนิ่มๆอ่ะ ยังขาดไปแค่ยี่จับยี่สิบเอง ลองดู เหมือนหมูบะช่ออยู่นะเนี่ย มันก็ไล่อยู่นะ ยี่สิบลูกเนียงเนียงปงปงไปอาติอีไม่รู้หรอกมั้ง เราไม่ไล่เอาร้อยลูกซะหน่อย ปงปงไปคงกินกับลูกหมั่งไม่รู้หมั่ง ทำไงไล่อ่ะเหลือแค่ยี่สิบเอง ไม่แง่งะอาอีก็จะขายไม่ไล่ทั้งร้อยลูกละ อาเฮียเสียอาอีอ่ะต้อยอุ่มจูขอโทษนะอาอีไม่ไล่ตั้งใจเอาแล้ววะไหลละ
มา มา อยู่ไหน กินชิ้นหนึ่งดีกว่า
อาหมวย โอ๊ยกินได้ยังไง
เอา
กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อาเฮียใส่ยาอีสั่งขนมจีบร้อยลูกแล้วมันขาดไปแค่ยี่สิบเอง อามาก็เลยเอาอาอะไรนะแผงไข่อะ มาทำหมูนิดนึงปงปงไป
โอ้ยมามันไม่ดีมารู้ไหม ถ้าเขากินไปเขาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเขามีลูกมีเต้าเขามีพ่อแม่ต้องเลี้ยงเนี่ยทำยังไงอะมามายังเป็นห่วงหนูเลยไม่ให้หนูกินอะ แล้วมาไม่คิดหรอกว่าคนอื่นเขาจะแบบเป็นยังไงอะถ้าเขาท้องเสียเข้าโรงพยาบาลอะแล้วอย่างนั้นมาจะรับผิดชอบเขายังไง
เอาหมวยลืมไม่ต้องกินอ่ะพอละอัน
มามาหนูไม่ให้ม้าขายให้คนอื่นเลยอย่างนั้นไม่ดีถ้าสมมติเขามาแจ้งความเรียกเงินอย่างเงี้ย
แจ้งความเรียกเงินเลยเหรอ
อ๋อแล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีลูกค้ามาซื้ออย่างเงี้ยม้าเราก็ยิ่งขาดทุนนะ
จริงด้วยเนาะเสียชื่อขนมจีบอาอีหยกเนาะ
อืม
ใช่ไหม
เห็นไหม ม้าไม่ต้องขายให้เขาแล้วถ้าบอกไม่พอก็บอกเขาไปเลยว่าไม่พอได้แค่นี้
อ่างั้นเดี๋ยวอาหมวยเล็กหรือเอาไปส่งเหลืออยู่แค่เนี้ยที่ยังขาดอยู่ไป เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาเอาไปทิ้งละ
อ่า
ขอบใจอ่ะเตือนสติอามาอาหมวยเล็กหรือลังเลลีนะ
ค่ะ
เอาไปทิ้งแล้วนะเรา ไม่กล้าขายหรอก โอ้เดี๋ยวอีมาเรียกร้องฟ้องอะไรนะฟ้อง คดีเนี่ย เกือบไปละ ดีนะอาหมวยเล็กอีเตือนสติเนี่ย ไม่อย่างงั้นติดคุกติดตารางไม่มีคนดูแลลูกแน่นอนเลย ไม่น่าเลยเรา ยังถือว่ายังมีบุญอยู่นะเนี่ย เอาไปทิ้งอ่ะ
เจ๊เอาขนมจีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาหมวยอาอีไม่ขายแล้ว
ทำไมอ่ะ
อันนี้ อันนี้
มีเต็มหม้อเลย
อันนี้ ไม่ขายอ่ะไม่ขายพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะ
ทำไมอ่ะ
หมดแล้ว
ก็เนี่ยยังเห็นมีอยู่เลย
อันนี้ไม่ได้อ่ะของอา ของอาอีของอาอี
เก็บไว้กินเองเหรอ
วันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะมาหมกแล้วนะ ใจเสียใจเสียขอบใจนะ
โอเคเจ๊
พรุ่งนี้มาใหม่นะเอาใหม่นะ
ค่ะ
อาอีจะปิดร้านแล้ว
เจยุ ขนมปังเจ๊มันทั้งเน่าทั้งเละเนี่ยเจ๊เอามาขายลูกค้าได้ยังไง
เน่าเละอะไรขนมปังเจ๊มันของใหม่ใครว่าเละเละนั่นมันคือของเก่าใครเขาจะไปเอาของเก่ามาขายล่ะ
ก็กินไปกล่องหนึ่งมันเละไปหมดแล้วเนี่ยเจ๊เลยเอามาคืนไงเอาตังมา
อ๋อ ซื้อไปแล้วเป็นแบบนี้เหรอไปเอาของเก่าร้านไหนมาคืนเจ๊ก็ไม่รู้ไปเอาร้านอื่นมาคืนเจ๊หรือเปล่าเนี่ยอย่ามาหัวหมอนะ
ก็เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้น่ะเจ๊แล้วมันก็เน่ามันเหม็นไงก็เลยเอามาคืน
ฉันไม่คืนให้เงินฉันไม่คืนมีหลักฐานตรงไหนว่าเป็นของเจ๊ ซื้อไปแล้วแอบไปกินแล้วสิเอาคืนไป ไม่คืนเว้ย
ขายแบบเนี้ย ระวังจะไม่มีลูกค้านะป้า
มันเอามาขู่
แล้วขนมปังมันเละขนาดนี้ใครจะกินได้วะ
เฮ้ย ขนมปังนี่หว่า ลาบปากจริงๆเลย
เดี๋ยว มันขนมปังร้านฉันนี่นะ เธอไปขโมยมาเหรอ
ไม่ได้ขโมยค่ะ พี่เขามาทิ้งไว้เมื่อกี้ หนูหิวหนูเลยจะมากินค่ะ
พี่ไหน
ไปแล้วค่ะ
แต่งตัวแบบเนี้ย ทรงโจรชัดๆเลย
ไม่ได้เป็นโจรค่ะ มาทิ้งไว้ตรงนี้จริงๆ
จะให้ฉันเรียกตำรวจหรือไง ไอ้ขี้ขโมย ทำไมมันเงียบจังเลย ขนมปังจ้า ขนมปังอบจากเตาร้อนๆจ้า ขนมปังสดๆอบจากเตาร้อนๆใหม่ๆทุกวันจ้า ขนมปังจ้า ขนมปังร้อนๆจ้า หายไปไหนกันหมดลูกค้า ขนมปังจ้าขนมปัง พ่อหนุ่มขนมปังไหมจ้า
ขนมปังเหรอหูยแต่มันก็น่ากินดีนะ
จ้า ยี่สิบบาทเอง
หรอแต่ป้ามีแซนด์วิชไหม
จ้า มีขนมปังจะกินแซนด์วิช มีเท่านี้แหละจ้า
หูยป้าขนมปังอันเนี้ยมันต้องมาทำกับแซนด์วิชอร่อยโคตรของดีเลยนะเนี่ย
ไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ไอเดียดีนะเนี่ยเราอะ
อ่าอ่าอ่า ผมเอาอันนี้อันนี้ก็ได้
ยี่สิบจ้ะยี่สิบใส่ถุงไหม
เท่าไหร่ครับ ยี่สิบ ไม่ใส่ครับลดโลกร้อน
จ้า
แต่วันหลังป้าอย่าลืมนะแซนด์วิชผมมาอุดหนุนทุกวันแน่เลย
อยาก อยากกินจริงเหรอ
อยากกินจริง
ได้
ไปก่อนนะ
อืม ไอ้หนุ่มมันก็ไอเดียดีนะ ขายแซนด์วิชเพิ่ม แซนด์วิช ต้องขายดีแน่ๆเลยขนมปังเราก็อบเองออกจากเตา ดูสิ ขายได้แน่นอน อืม หอมมาก เรียบร้อย ต่อ เรียบร้อยจ้ะ โอ้ หมูหยองก็ทำเองกับมือขนมปังก็อบจากเตาเองแซนวิชจ้ายี่สิบบาทจ้าแซนอ้าว
โอ้เจ๊ โหวันนี้มีของใหม่มาขายด้วยนะเนี่ย
แซนวิชหมูหยองยี่สิบบาท
อืมผมเอาสองอันแล้วกันเจ๊
สองอันนะ
สองอัน
ไปชิมดูนะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะเนี่ย สองอันนะสี่สิบจ้า
อ่าเจ๊
จ้า
อ
หอมไหมื
มหอมมาก
จ้าอย่าลืมมาอุดหนุนใหม่นะ
ถ้าอร่อยฉันมาอุดหนุนใหม่นะเจ๊
จ้าเฮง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 มาประเดิมให้มาประเดิมให้
เจโย
อ้าวเจ๊ไก่
ทำไรอ่ะ
หายไปไหนมาตั้งนาน
ยุ่งหน่อยพักเนี้ยทำไรเนี่ย
แซนวิช สูตรใหม่พอดี มีไอเดียใหม่ก็เลยลองทำดู
ปกติฉันเห็น
หมูหยองนะฉันน่ะทำเองกับมือเลยฉีกฝอยๆเองขนมปังฉันก็อบเอง
ได้ละ ฉันต้องไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ ลองสิ
โอ้ เป็นไงเป็นไง เป็นไง ปากเลอะหน่อยหนึ่งนิดนึง
เด็ดจริงๆเจ๊เยอะ ฉันเหมาหมดเลย
อ้ามาหมด
พรุ่งนี้ฉันสั่งเพิ่ม
พรุ่งนี้ฉันทำอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดร้อยสี่สิบจ้า
อันนี้ด้วยจ้า
อันนั้นแถมให้ชิม
จริงเหรอ
เห็นซื้อเยอะ พิเศษให้
อ่ะ ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะเออแล้วพรุ่งนี้จะสั่งยังไงล่ะจะสั่งไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวขายดีแล้วทำให้ไม่ทันนะ
พรุ่งนี้ฉันเอาสักยี่ ยี่สิบยี่สิบกล่องละกัน
ยี่สิบกล่อง
จะไปเลี้ยงนักบอล
อ๋อ
อ่ะฉันไปละ
แหม
เร็วๆอย่าช้า
จ้ะ หายไปตั้งนาน
ยี่สิบนะ
จ้ะพรุ่งนี้มารับตอนกี่โมงล่ะ
สายสาย
จ้า ดีนะเนี่ย มีขนมปังของเก่าอยู่ เฮ้ย ขนมปังมันขึ้นราเหรอเนี่ย โอ้ย ขนมปังอบไม่ทันแล้ว นัดเจ๊ไก่ไปด้วย ไม่รู้แหละเจ๊ไก่ ฉันน่ะ ขอโทษนะ ไม่งั้นน่ะฉันจะไม่มีส่งเจ๊ไก่แกยิ่งปากร้ายๆอยู่ด้วย เฮ้ย แผ่นนี้มัน ไงดีไม่เป็นไรหรอก ทาเยอะๆเข้าไปนี่เห็นไหม แล้วมันก็กลบเชื้อรา อย่างน้อยขนมปังหมดอายุของฉันก็ไม่ขาดทุนแล้ว ทาเข้าไปปิดเข้าไป ปิดเข้าไป อืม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  เห็นไหมเนี่ย พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเค อืม กว่าจะเสร็จ แซนด์วิชจ้า แซนด์วิชจ้า
อ้าวเจยุ
จ้า ว่าไงจ้า
เจ๊ทำอะไรเหรอครับ
เจ๊ทิ้งเศษขนมปังอะจ้ะ
อ๋อวันนี้เจ๊ผมเอาขนมปังสามชิ้น
เหมือนเดิมนะสามชิ้นไม่ใส่ถุงเหมือนเดิม
จ้าสามชิ้น ใช่แล้วจ้า
กินคนเดียวสามชิ้นกินหมดแล้วเนี่ย
จะบอกอะไรเจ๊มันอร่อยมากเลยเจ๊คือทุกวันนี้ไม่ได้กินขนมปังเจ๊แล้วรู้สึกเหมือนชีวิตอะไรมันขาดไปก็ไม่รู้
ก็นั่นแหละขนมปังเจอบเองหมูหยองเจก็ทำเอง น้ำสลัดซื้อเขา
<laughs> นึกว่าจะทำเองอีกเจ๊อ่ะ
จ้า มา
ฉันไปแล้วนะเจ๊
จ้า เอ้ยเดี๋ยวก็หมดละจะทำทันไหมเนี่ย แซนด์วิชจ้าแซนด์วิชร้อนๆจ้า อบใหม่ๆจ้า
ป้า
จ้า กำลัง จะทำขนมปังอันใหม่จ้า
เอาอันนี้ค่ะ
น้องอิงติงเอาอะไรแซนด์วิชยี่สิบนะจ้าจ้า
ร้านเจ อร่อยมาก
จ้า
ไปแล้วนะคะ
จ้า
เอาเจ๊
จ้าว่าไงจ้า
วันนี้ขายอะไรอ่ะ
เอาก็พ่อหนุ่มบอกอยากกินแซนด์วิชไง
อ๋อ
ถ้าเจ๊ทำให้นะแล้วแนะนำเจเราไม่ซื้อนะเบิร์ดให้เลย
มันก็น่ากินดีนะแต่อยากกินขนมปังอ่ะ
อยากกินขนมปัง
รอเล่นเอาแซนด์วิชนี่แหละเนี่ยขายดีใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ผมแนะนำนะเจ๊ไม่มีไอเดียอย่างนี้หรอก
ขาย หืมฉันก็มีสมอง พูดถึงให้ทำแซนด์วิชแต่ถ้าฝีมือเจไม่ดีอ่ะจะขายดีอย่างนี้เหรอจ๊ะแต่ก็ขอบใจนะยี่สิบ
หนึ่งแถมหนึ่งได้ไหม
ต่อรองอีก
ไม่เอาก็ได้ไปแล้วนะไป
กวนมาตั้งแต่น้ำปั่นล่ะอุตส่าห์ย้ายมาขายแซนด์วิชเนี่ยตามมากวนอีก แซนด์วิชจ้า แซนด์วิชยี่สิบบาทจ้า
อืมป้าแซนด์วิชน่ากินจังเลย
จ้าคนซื้อสวยจัง
อืมขอบคุณค่ะอืมนี่ป้าซื้อมาขายต่อที่ไหนจ๊ะเนี่ย
ป้าทำเองจ้าขนมปังอะ homemade
โอ้ย
หมูหยองป้าก็ทำเองนะหนูลองซื้อไปชิมสิอร่อยมาก
อืมทำเองทุกอย่างเลยเหรอคะป้า
ใช่จ้ะ
ขายไม่หมดของก็เหลือแย่สิป้างี้ป้าทำใหม่ทุกเช้าเลยปะเนี่ย
ป้าทำใหม่ทุกเช้าเลยขายดีนะปกติไม่เหลือเลยนะ
อืมอืมก็ไม่น่าเหลือหรอกหอมจริงนั่นแหละ
นั่นแหละถ้าหนูนะมาช้าอีกชั่วโมงนะหมดแล้วไม่เหลือแล้วจ้า
ดีนะหนูมาไว
จ้ะ
งั้นหนูเอาอันนี้อันนึง
เอา เอานึกว่าจะซื้อเยอะ
อ๋อขอเอาไปชิมก่อนแล้วเดี๋ยวซื้อทีหลังจ้ะ
รอแหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อใหม่นะไม่ต้องน้อยใจ
ก็มาอุดหนุนเยอะๆยี่สิบจ้ะ
ได้จ้า ไปก่อนนะป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม
จ้า
่
แซนด์วิชจ้าแซนด์วิชจ้า
เจยู
จ้า
ได้ยังแซนด์วิชฉันน่ะ
ได้แล้วหมูฉันกำลังเตรียมให้พอดีเลย
หืมน่ากินทุกอันเลยนะเนี่ย
น่ากินทุกอันเลยล่ะจ้ะจะบอกให้
ยี่สิบอันอันละยี่สิบก็
จ้ะมาเลย
สี่ร้อย
พอดีเลย
ไม่ต้องถอน
จ้ะ
นี่ฉันว่าพรุ่งนี้ฉันไม่สั่งนะวันถัดไปอ่ะฉันจะสั่งอีกสักยี่สิบอันนะจ๊ะ
เจ๊ไก่ ถ้าเจ๊ไก่สั่งสามสิบฉันแถมให้อันหนึ่ง
อันเดียวไม่ต้องแถมก็ได้จ้า
โธ่แซนด์วิชมันจะกำไรสักกี่บาทเชียว แซนด์วิชจ้าแซนด์วิชจ้าเหลือน้อยแล้วนะจ๊ะ เหลือน้อยแล้วนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ อุ้ย เชื้อราเยอะกว่าตอนเช้าอีกอ่ะ จะขายได้เหรอเนี่ย เชื้อรา เห็นชัดขนาดนี้ ความแตกแน่ๆเลย หิวข้าวไหมจ๊ะ
หิวค่ะหิว
ฉันให้แซนด์วิช
ให้จริงๆนะคะ
ให้จริงสิ
ขอบคุณค่ะ
ให้สองอันเลย
ขอบคุณค่ะ ให้จริงๆไม่เอาคืนนะคะ
ให้จริงสิ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
โอ้ย แซนด์วิช อร่อย อืม
นี่เจยู
ว่าไงจ๊ะเจ๊ไก่
เอาตังค์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
จะตังคืนทำไม
นี่ บังโดขึ้นลาทุกอันเลยแล้วฉันจะไปให้ลูกๆฉันกินได้ยังไงฮะ
ใช่ครับเจ๊
เดี๋ยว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  ซื้อไปอ่ะไปวางไว้ตรงไหนที่มันชื้นหรือเปล่า
นี่เลิกแถได้แล้วฉันก็มาซื้อร้านหล่อนเนี่ยแหละยะไม่เห็นหรือไงขนมปังร้านนี้ร้านเดียวอ่ะไม่ได้ซื้อร้านอื่นเลย
เจ๊ผมถามจริงนะผมไม่ทำแซนด์วิชขายที่มันกินได้แต่นี่มันขึ้นลาอย่างเงี้ยมันกินได้ที่ไหนล่ะ
อืม
ของผมก็ลาเจ๊ดูที่เนี่ยเพิ่งซื้อไปเลยเมื่อเช้าว่าทำไมมันขึ้นลาไวขนาดนี้เจ๊
ไม่จริงไม่จริงจะไม่ให้ฉันขายแถวนี้ก็บอกมาสิรังเกียจเจ๊เหรอเจ๊ไม่ดีตรงไหนเหรอเจ๊อุตส่าห์ขายของดีๆคุณภาพให้กินน่ะใส่ร้ายฉันชัดๆเลยฉันน่ะขนมปังอบเอง
นี่
homemade มันจะขึ้นราได้ยังไง
ไม่ได้ใส่ร้ายหรอกค่ะ ขนมปังเนี่ยขึ้นราจริงๆ
คุณเป็นใครคะเนี่ย
ฉันเป็นตัวแทนของสคบมาตรวจสอบคุณภาพร้านอาหารของละแวกนี้นะคะ
โดน
เอาใหม่สิเป็นใครนะ
เป็นสคบค่ะ สำนักงานคณะกรรมการผู้คุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
อาจจะสับสนสลับร้านกับพื้นที่อื่นก็ได้นะคะ
วันนี้ดิฉันมาแค่ที่นี่ค่ะไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ
โอ๊ ย โอ๊ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เป็นไร
เจ็บท้องค่ะเจ๊เอาอะไรมาให้หนูกินเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๊
มีแต่ลา
โอ้ยอันนี้ลายเยอะกว่าอันอื่นอีกอะ โอ้โห
เอ้าน้อง แล้วน้องกินไม่ได้ยังไงไม่ได้ดูก่อนเหรอ
หนูหิวหนูเลยกินเลยค่ะ
โอ้ยเป็นอะไรไหมคะเนี่ย
ยายเจอยู่
เจ็บท้องมาก
เดี๋ยว ไปเก็บมากินเองฉันจะไปรู้ได้ยังไง
ป้ามายื่นให้เมื่อกี้อะค่ะ
นั่น
เจ๊ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนมาลุมเจ๊แบบเนี้ยยังจะแถอยู่อีกเหรอ
รับสารภาพมาดีๆดีกว่า
ขอโทษจ้า
เบื่อ
พอดีคืออย่างนี้นะ เจ๊ไก่อะสั่งขนมปังแล้วฉันน่ะก็อบไม่ทัน ขนมปังมาเหลือฉันก็ไม่คิดว่าลามันจะขึ้นเร็วขนาดนี้ ขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะ
เจ๊แล้วที่สิ่งที่เจ๊ทำมาดูสิน้องเขากินไปอ่ะปวดท้องปวดไส้หมดแล้วเนี่ย
โอ้เจ๊ขอโทษนะ
นี่ขอโทษแล้วมันหายไหม
ทางสคบได้พิจารณาแล้วนะคะ และได้พิจารณาว่าให้ร้านเนี้ยปิดเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ รวมทั้งพาน้องคนนี้ไปรักษาพยาบาลและจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ด้วยค่ะ
อุ้ย
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวสมควร
สมน้ำหน้า
เราไปกันเถอะ
เออ
กินด้วยนะจ๊ะอ้ออย่าลืมพาน้องไปหาหมอด้วยนะ
ทิ้งให้หมดเลยนะเจ๊เนี่ยขึ้นลาเนี่ยไม่ต้องให้ขายใครละ
ปังขึ้นลาเนี่ย
ลองกินเองก็ได้ลองกินเองเลย
คนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดเลยเจ๊
หมดทางทำมาหากินเลย รู้อย่างนี้นะ กำไรบาทสองบาทต้องมานั่งอดขายเดือนหนึ่งคุ้มกันไหมเนี่ย บทเรียนเรา <sighs> สคบนะสคบจับเราจนได้